สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพบพอกันคือเก่าครับทางช่องชีวิตคนไทยบ้านออนเดอะเวย์ครับ ตอนนี้อยู่ถนน คลองเจ็ดครับลำลูกกาคลองเจ็ดครับ สิเดินทางไปเขาอูที่ถนนรามอินทราที่ถนนมินบุรีรามอินทราเนาะหลักสี่มินบุรีครับ สิพาไปเมืองเส้นทางการ การวิ่งที่กรุงเทพเนาะ บ่ได้มาด่วนแล้วครับบ่ได้มาด่วนนี่โอ้ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นสะพานคลองเจ็ด เพิ่นกำลังสิสร้างใหม่อีก อืมกำลังสิก่อสร้างใหม่ครับสะพานคลองเจ็ดครับ เส้นทางที่สิไปครับมื้อนี้เดินทาง เข้าไป สามแยกลำลูกกาผมสิเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาเพื่อไปขึ้นมอเตอร์เวย์ ขึ้นมอเตอร์เวย์จักหน่อยก็สิไปลงใส่ แถวแฟชั่นไอแลนด์ครับ เออแล้วก็ไปทางหลักสี่หลักสี่แล้วก็ไปยูเทิร์น ยูเทิร์นกลับมา ยูเทิร์นตรงถนนคูบอนนะครับแล้วก็สิกลับมาเลาะๆมอเตอร์เวย์ครับเพราะว่าอูอยู่แถวนั้นครับไปผมสิพาไปเมืองครับเส้นทางครับ เส้นทางเข้าอู่ครับเพื่อมีผู้ อยากมาสมัครงานร่วมงานกับบริษัทนำกันเนาะครับเนาะ พาไปเมืองเส้นทางครับผม ตรงนี้คือสามแยก สามแยก ลำลูกกาครับ ถ้าเลี้ยวเลี้ยวซ้ายไปนี่แล้วก็ไปเลี้ยวขวาเลี้ยวไปจักหน่อยครับประมาณสองช่วงรถแล้วเลี้ยวขวามันสิเข้าถนนนิมิตรใหม่ ถนนนิมิตรใหม่ถ้าวิ่งตรงไปไปทะลุถนนสุวินทวงศ์ครับ ถ้าออกซ้ายก็สิไปฉะเชิงเทราครับ ออกออกระยองออกชลบุรีได้ครับไปทางเพ ตัวจีตัวนี้ถ้าเลี้ยวขวาเข้าไปสิไปถ้าวิ่งทะลุไปครับ ลอดมอเตอร์เวย์ลอดหยังตรงเข้าไปมันสิไป ถนน สะพานใหม่ครับสะพานใหม่ ดอนเมืองสะพานใหม่ จิตอีกแล้ว โดนๆได้เข้ามาเทื่อครับกะสิมาพ้อ รถหลายๆจังสิมันก็สิเป็น ก็สิเป็นหงุดหงิดแน่เนาะ <laughs> แต่ว่าในในกรุงเทพในการขับขับรถใน ในกรุงเทพในเมืองเนาะ เนี่ยครับนี่คือจังสีนี่มันสิขับง่ายเลยครับ ง่ายคือว่าถ้าถ้าเฮาเว้นซ่องไว้นี่ว่าซ่องจังสิเพิ่นปกติไฟเลี้ยวนี่โยกนี่เพิ่นยอมเด้เพิ่นเพิ่นให้เด้เพิ่นเว้นจังหวะให้ครับนี่คือจังรถคันนี้สิออกนะครับ คือปล่อยจังหวะหน่อยเดียวนี่คือจังจะเออเพิ่นบ่ไปดอกเพิ่นฮู้ เออเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้ บ่ได้แทรกแทรกแทรกเขาไว้เด้ กะกะกะอีกแบบนึงครับกะอีกแบบนึง ถ้าไปในบ้านนอกนี่ถ้าสิไปโยกนี่ ต้องอ่านเกมให้ดีเด้อครับเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่เข้าใจครับ เออแต่ว่าเฮ็ดจั่งใดเพิ่นจั่งสิสิบ่แทรกเข้าได้ถ้าอยู่ในกรุงเทพจั่งซี้ครับคืออย่าปล่อยช่องว่างไว้ เอออย่าปล่อยช่องว่างช่องว่างพอหลุมรถนี่โยกเข้าแท้จั่งใดก็โยกเข้าแท้มันสิสับได้อะ บ่ว่าแต่รถน้อยรถใหญ่ครับเพิ่นเพิ่นปล่อยจังหวะกันได้อะเออเพราะแต่กะว่า มีช่องช่องเข้านี่เพิ่นสิปล่อยโยกเข้าได้เลยอะ โอ้ยขอโทษขอโทษครับ ถนนเส้นนี้มันเป็นหมายเลขเก้าครับถ้าหมายเลขเจ็ดนี่มันสิเป็นสีเขียวมันสิเป็นชลบุรีครับ ตัวนี้เป็นถนนหมายเลขเก้าวงแหวนตะวันออกครับ เพิ่นถนนทวงแหวนตะวันออกเนาะครับ เนี่ยครับถึงแล้วครับ กำลังจะขึ้นแล้วครับขึ้นมอเตอร์เวย์แล้ว มาเส้นนี้เพื่อเลี่ยงบ่เสียเงินอยู่นี่ครับด่าน ด่านลำลูกกานี่ครับ มันสิไปจักหน่อยครับมันสิเสียเงินแล้วก็ถ้าเลยเลยที่ว่าผมสิลงมีนบุรีไปจักหน่อยก็สิเป็นด่านทับช้าง แต่ว่าเฮาลงก่อนเฮาเพื่อเลี่ยงบ่เสียเงินครับ แต่ว่าก็ติดคือกันติดคัก มา ออกจากแก่งคอยมาตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งครับ สองชั่วโมงนี่แล่นได้ร้อยโลนึงครับสองชั่วโมงครึ่ง ดูทางด่วนทางด่วนไทยกับทางด่วนลาวครับผมเคยไปรีวิวอยู่สปป.ลาวเนาะครับทางด่วนเส้นนั้นเนาะ โอ้แตกต่างกันหลายครับ รถ อันนี้ว่ามันเบ้ย ปัดเส้นข้าวปุ้นครับ แต่ว่าอยู่สปป.ลาวนั่นสสบายครับสบายหูสบายตาดีครับ เมื่อนึงที่แทบที่ขึ้น นับขั้นได้ครับนับขั้นได้แทบนับขั้นได้ แต่ว่าอยู่บ้านเฮานี่เอ้ย เส้นข้าวปุ้นเส้นข้าวปุ้นนะครับผมจะไปลงข้างหน้านี่ครับ หลักสี่อีกสองกิโลมีนบุรีหลักสี่ครับ ถึงทางลงแล้วครับถนนรามอินทราหลักสี่ ตรงสิงสาสวรรค์ยักษ์ครับ ของ แฟชั่น ที่สวนสยาม สวนสยามครับ ดนๆได้มาเทื่อครับ โอ้รอบนี้โดนอีหลีเด้ครับกว่าสิได้เข้ามาอู่นี่ เพราะว่ามันติดโควิดเด้อครับ ติดโควิดก็มีหยังเล็กๆน้อยๆเพิ่นก็บ่ให้เข้าเพิ่นให้ซ่อมอยู่ข้างนอกครับ เออแต่ว่านี่ตอนนี้เพิ่นว่ามันจางแล้วเพิ่นก็เลยให้เข้าได้ครับ ขึ้นสะพานวนลงก่อนแล้วก็ไปยูเทิร์นครับเนี่ยตรงนี้มันสินี่เด้อครับอูอูสิอยู่ประมาณนี่ใกล้ๆแล้วครับเนี่ย เพราะว่ามันจะอยู่ฝั่งขวาครับผมต้องไปยูเทิร์น ถนนคู่บอนครับ ใต้สะพาน ตรงนั้นจะเป็นโรงพยาบาลสินแพทย์ครับตึกตึกสูงๆครับโรงพยาบาลสินแพทย์มันสีเยื้องๆกันครับ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพาไปเมืองหนาอูครับอ๋อโธ่ กาเวลาบ่ได้เด้อครับอยู่ในกรุงเทพเนี่ย อันนี้ก็ถือว่ากรุงเทพอยู่เนาะ ใช่ล่ะ โอ้นะครับอยู่ช่วงนั้นนะช่วงปั๊มเอสโซนะครับ แต่ว่าสิได้ไปง่ายบ่เนี่ย จะได้ไปยูเทิร์นง่ายบ่เนี่ย เว้าได้บ่เนาะเว้าไทยคล่องบ่เนาะบัดเนี่ย มากรุงเทพต้องเว้าไทย <laughs> ก็ได้คือเก่าล่ะครับมีผู้พาเว้าเนาะถ้าบ่มีผู้พาเว้าก็บ่กล้าเว้าคือกันครับ ได้เนี่ยบ่ได้เนี่ยสำเนียงได้บ่ได้ครับ มากลับรถ ใต้สะพาน เนี่ยแค่ไม่ เอามาถอดหัวมาเลยครับมาแต่เมียครับลูกบ่ได้เอามานำ เพราะว่าลูกบ่มี มันยังใหม่อยู่เนาะ อยู่ในการรับผิดชอบของอูที่เพิ่นต่ออยู่ครับตัวอูเพิ่นต่ออยู่ข้างนอก มาเฉพาะตัวแม่ครับ อ๋อสาวกรุงเทพ ป๊าดแม่นบ่บุนี่หรือมาจากบ้านเฮาเพิ่นบุนี่ <laughs> สาวกรุงเทพถามอยู่ไส ทำงานอยู่ไหนอยู่ลาดพร้าวสิว่าอีกเลย ก็ส่วนหลายก็มีแต่แถวบ้านเฮาล่ะครับเขามาอยู่คนกรุงเทพแท้ๆเลยก็สิบ่หลายดอกครับ เมืองแล้ว ถึงเรียบร้อยแล้วครับ เลยโตโยต้าไป ก็จะเป็นอาคาร ที่พิพัฒน์เอาบอกชื่อเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นขออนุญาตเพิ่นก่อนเพิ่นให้ลงได้บ่คลิป เนี่ยครับ หน้าอู่จะอยู่ข้างหน้าครับอาคารทิพย์พิพัฒน์ ฝากด้วยครับไผสิมาสมัครครับนั่งรับสมัครหลายอยู่ เสร็จแล้วครับผมขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามรับชมครับวันนี้พาเข้าอู่ครับ พาเดินทางที่ กรุงเทพเนาะ กรุงเทพ ครับอยู่บ้านนอกกะโดนๆเขาเทือกะอึดอัดครับอึดอัดอยู่ มลพิษนี่ก็ว่าบ่อยากเว้าหรอกครับ บ่โล่งคือเรียนอยู่แถวบ้านเฮาเนาะคือถนนทางบ้านเฮาเนาะครับ แต่ว่าคือว่าล่ะเพิ่นก็บางอย่างมันก็จำเป็นครับ ถามว่าไผอยากออกไปอยู่บ้านนอกบ่อยากไปเบิดล่ะครับแต่ว่าก็ไปมันก็หาการหางานลำบาก ก็บ่คืออยู่ในเมืองในเมืองมันก็หากินง่ายง่ายเนี่ย คนก็หลาย ขายสิ่งขายของก็สิขายให้คนถ้าไปขายในทุ่งก็สิบ่มีคนซื้อซั่นล่ะครับ ครับสำหรับครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับพ้อกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ